ก็กราบถวายความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ และเพื่อนสาธมิกทุกรูปด้วยความเคารพขอเจริญสุขเจริญพร มายังคณะบรรดาญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายผู้ใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรม ใฝ่ในบุญใฝ่ในกุศลทั้งหลาย โอกาสนี้อาตมาภาพก็จะนำธรรมะมาสื่อความหมายในเรื่องของ อรรถกถาชาดก จิบยก ซึ่งหยิบยกมาจาก พระไตรปิฎกโยมให้กับญาติโยมสดับรับฟังเพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา ที่ญาติโยมได้ตั้งใจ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 ฟังมาตลอดนะวันนี้ก็มาพบกับอาตมาภาพ พระวิญญาธิการวัฒนา ฉนฺทโกเจ้าอาวาสวัดบ้านชันบนตำบลสระขุดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ นำธรรมะมาสื่อความหมายให้กับญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟัง วันนี้นำธรรมะมาสื่อความหมายในเรื่องของสัมโมทนาณชาดก ชาดกก็ว่าด้วยพินาศเพราะทะเลาะกัน เป็นเรื่องของพระสงฆ์นะ พินาศเพราะทะเลาะกันโยมนะวันนี้ก็ตั้งใจตั้งใจฟังกันแล้วกันนะจบนี้ก็จะได้ไปเข้าสู่ไลฟ์นะ เรื่องมีอยู่ว่ากาลครั้งนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่อย่างวัดนิโคธารารามนะ กรุงกบิลพัส ทรงสดับเหตุร้ายอันบังเกิดขึ้นนะ ชายแดนระหว่างกบิลพัสอันเป็นนครของพระราชบิดากับเทวทหนคร ของพระราชมารดา อาณาเขตของพระนครเทวทหะและ นครกบิลพัสนี้ช่วงหนึ่งถูกแบ่งกั้น ไว้ด้วยลำธารเล็กๆโยมที่แยกจากแม่น้ำ โรหินีเท่านั้นอันนี้ในเรื่องของพุทธศาสนานะในในเรื่องที่มันกล่าวขึ้นมาเป็นชื่อเป็นชื่อนะ มาจากพุทธศาสนาคนที่ไปเรียนชีวประวัติพุทธศาสนาจะรู้ว่าเมืองโน้นเมืองนั้นอยู่ไหนนะประมาณนี้นะ ก็จะไม่ไม่ออกนอกเขต อยู่ในพุทธศาสนาหมดเลยโยม แต่เดิมชาวนครทั้งสองใช้ลำธารเนี้ยดำรงชีดำรงชีพหรือว่าดำรงชีวิตอย่างมีความสุขสืบต่อกันมา นานหลายปีโยม แล้วก็พูดว่าวันนี้ได้อะไรมาทำอาหารหรือสหายดูมากมายจังก็เผือกมันเช่นเคยละเพื่อนเอ้ย และเจ้าล่ะวันนี้โชคดี หาปลาได้เยอะเลยล่ะ จนกระทั่งมีอาเพศเหตุร้ายเกิดขึ้นโยมในวันหนึ่ง อยู่ๆน้ำในลำธารก็ลดระดับลงวูบวูบไปเลยไม่กี่วันต่อมาก็แห้งขอดเหลือ อ่าเหลือจะติดก้นลำธารอยู่ไม่มากนักนะ <coughs> พืชไร่ข้าวปลาข้าอาหารก็แห้งตายฝูงสัตว์เลี้ยงเริ่มล้มป่วยตายอ่าขาดน้ำเพราะว่าการขาดน้ำเลย ชาวเมืองทั้งสองฝั่งลำธารก็พากัน มารอตักน้ำที่เหลือน้อยนิดนั้นไปดื่มกินอย่าง <coughs> กระเบียดกระเสียนนะนะ <coughs> เอารีบตักเร็วๆเข้าเถอะ พวกเทวทหาฝั่งโน้นมาแย่งน้ำหมดแล้ว ได้น้ำมากพอแล้วจ้ะแต่มันก็หนักจัง ยกไป อาเจ้ายกไว้ <coughs> ตรงนั้นก่อน แล้วกันเดี๋ยวพี่ ดักอีกโอ่งหนึ่งเต็มแล้วก็จะไปช่วย ยกนะ ก็บอกกันนะนะ เป็นธรรมดาของโลกเมื่อสิ่งใดมีน้อย แต่สิ่งที่ต้องการของคนจำนวนมาก การแข่งแย่งย่อมเกิดขึ้นแล้วชวน และชนวนวิวาทก็ปรากฏ ชัดเมื่อฝ่ายหนึ่งเริ่มถือสิทธิ์เอาน้ำในลำธารเป็นของ อ่าเป็นของฝ่ายตนก่อน <coughs> เฮ้ย กั้นน้ำไว้ใช้เอง อย่างนี้มันมันเห็นแก่ตัวนี่นาไม่ได้นะ ใช่ใช่ใช่ ขโมยไป ใช้ฝ่ายเดียวเนี่ยอย่างนี้มันพวกเราก็แย่สิ อย่างนี้ไม่ยอมไม่ได้นะพวกเราเอ้า หรือไอ้ฝายกั้นน้ำออกเดี๋ยวนี้เลย คือพวกนั้นมากั้นฝายไว้ไม่ให้น้ำไหลมาแน่จริงก็ ให้มันข้ามมาหรือสิ พ่อจะล่อให้น่วมเลยบอกใช่ใช่ใช่พากันกลับไปท่าที่จะดีกว่า อดน้ำตายก็ดีกว่าโดนกระบองนะเว้ยอ่า พวกเรา อ่ายอมให้มันรื้อฝายของพวกเรานะ นะเว้ย พวกเราน่ะ อย่ายอมให้มันรื้อฝายของพวกเรานะเว้ย เฮ้ยลุย เลยดีกว่า เหตุการณ์ทั้งหมดนะทำท่าจะลุกลามเป็นเรื่องใหญ่โยม ผู้นำชาวบ้านทั้งฝ่ายเทวทหารและฝ่ายกบิลพัส จึงเปิดเจรจากันแต่ก็ดูว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตกลงขอกันดีๆไม่ได้ใช่ไหม นี่ไม่ยอมกลับไปจริงๆเลยเนี่ย ช่างดื้อรั้นเหมือนราชาของเจ้าเลยนะ เจ้ากล้าดียังไงมาล่วงเกินถึงราชาของเรา ทำไมข้าจะไม่กล้า ราชาของเจน่ะมีอะไรดีงั้นเหรอ อย่าลบหลู่กษัตริย์ข้านะเว้ย กษัตริย์กบิลพัสของเจ้าก็ไม่ดีสักเท่าไหร่เหมือนกัน เจ้าเอานี้ เจ้าเอาที่ไหนมาว่าฮะ ก็พระราชวงศ์ทั้งสองเป็นญาติกัน หากทางข้าไม่ดีทางแก จะดีไปได้ยังไงโง่จริงๆเฮ้ยแกกล้าด่าข้าว่าโง่เหรอ เจ้าก็โง่เหมือนกันนั่นแหละ เจ้านั่นแหละโง่ ชาวนครทั้งสองก็ถึงกับข้ามแม่น้ำลงไม้ลงมือต่อสู้กัน อยู่หลายวันน่ะโยม ต่อสู้กันน่ะหลายวัน ร้อนจนถึง เสา บดีอ่ะ ร้อนจนถึงอะไรนะ เสนาเออเสนาบดี และอำมาตย์ของกบิลพัส และก็เทวทหะต้องเข้ามาห้ามปรามโยม พวกเจ้าหยุดก่อนเถอะ เรียกเสนาบดีฝ่ายเจ้ามาตกลงกันโดยดีละเถอะไป เมื่ออำมาตย์ทั้งสองเมืองได้มาเจรจากัน แต่ไม่ลดรา ความถือดีในตนเอง นะ ลงนะไม่มันไม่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 ลดลาลงอ่ะ จึงไม่สามารถตกลงกันได้โดยสันติเหมือนเดิม ก็ท่านมันโลภเห็นแก่ชาวกบิลพัสมากไปไม่ยอมรื้อฝายกั้นน้ำออก เทวทหะเราก็แห้งแล้งจะให้นั่งดูพวกท่าน ชุ่มฉ่ำกันอย่างนั้นหรือ ก็ชาวบ้านของเรามากกว่าเราก็ต้องได้ใช้น้ำก่อน เมื่อพวกเราได้น้ำจนพอใจแล้วเนี่ย จึงจะยอมรื้อฝายกั้นน้ำออกให้เองนั่นแหละ ท่านจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูก ถึงราษฎรเราจะน้อยกว่าแต่ก็เราก็จำเป็นต้องใช้น้ำเหมือนกัน ฮะคุยกันอย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์ เปลือง น้ำลายเปล่าๆเออ ข้าก็ไม่อยากคุยให้เสียเวลาเหมือนกัน คนระดับบริหารทั้งสองปรองดองกันไม่ได้ เมื่อไม่สมความตั้งใจพวกเขาก็เกือบชักอาวุธประหารกันในตอนนั้น ยังดีที่ต่างก็สูงอายุนะ ยังมีความยังคิดผิดชอบชั่วดีจึงไม่มีการนองเลือด กลับไปเถอะเสนาบดี ไปยกทัพกบิลพัส ภาคพากษัตริย์เจ้ามาน่าจะสมศักดิ์ศรีกว่านี้นะ ได้ รบกันไป รบกันไปเลยจะจะได้รู้ดำรู้แดงกันทันที ในที่สุดโยม เรื่องแบ่งน้ำกันใช้ก็กลายเป็นศึกใหญ่ที่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน เพราะในเรื่องพระเกียรติยศและศักดิ์ศรี แล้วราชาเนี่ยถือเป็นเรื่องสูงสุดนะ จะยอมให้ใครหยามไม่ได้เลย จะทัพเราจะข้ามแม่น้ำโรหินีเนี่ยไปสั่งสอนเทวทหะ เคลื่อนทัพเราจะให้ชาวกบิลพัสเนี่ยสำนึกผิด ขอขมาเราให้ได้ และแล้วเรื่องไม่น่าจะเกิดก็บังเกิดณบัดนั้น ชายแดนกบิลพัสก็เต็มไปด้วย พยุหพล ไกร แห่งทัพเทวทหะและพระญาติฝ่ายพระมารดาสิริมหามายาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเราลุย และที่ประจันหน้าอันเป็นแนวยาวตลอดลำน้ำ อันเป็นพรมแดนคือทัพ กบิลพัส พระประยุรญาติฝ่ายพระเจ้าสุโธทนะ พระราชบิดาของพระพาของพระพุทธองค์เช่นกัน เราให้โอกาสสุดท้ายแก่ท่าน ก่อนตะวันตรงหัวให้พากันกลับไปให้หมด เพราะหลังจากเวลานั้นท่านจะโดน ทัพกบิลพัสขยี้ไม่เหลือซากแน่ เหตุร้ายนั้นปรากฏแจ้งแก่พระพุทธองค์ทั้งสิ้นจึงเสด็จมา ชายแดน ประทับอยู่กลางกองทัพทั้งสองฝ่าย ทั้งสองกองทัพต่างกราบทูลขอข้อขัดแย้งให้ร้ายกันและกันว่า แย่งน้ำในลำธารไปใช้พระพุทธองค์จึงตรัสถามให้สติดูก่อนมหาบพิตร ระหว่างน้ำกับเลือดสิ่งไหนมีค่ามากกว่ากัน เลือดมีค่ามากกว่าน้ำพระพุทธเจ้าค่ะ เป็นดังนั้นมหาบพิตร โดยเฉพาะเป็นเลือดพระพระพระประยุรญาติกันเองด้วยแล้วนะ ฉะนั้นต้องมาหลั่งรินแลกกับน้ำด้วยเหล้า ขึ้นชื่อว่าการทะเลาะวิวาทนั้นไม่ควรให้เกิดขึ้นในหมู่ญาติเลย ในการก่อนแม้สัตว์เดรัจฉานเมื่อมีความสามัคคีปองดองกันก็ยังก็ยังสามารถ พ้นภัยแก่ศัตรูได้ แต่ครั้น ทะเลาะเบาะแว้งกันความพินาศ ก็จะ วอดไว มาถึงนะทีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณตรัสเล่าสัมโมทมานชาดกให้ฟังว่าในอดีตกาล ป่ากว้างใหญ่ที่รายรอบมหานครพระศรีนครหลวงแห่งแคว้นกาสี มีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งนัก มีพญานกกระจาบคุมบริเวณคุมบริวารนับพันตัวท่องเที่ยวหากินอยู่ในป่านี้อย่าง ผาสุกตลอดมา ผู้นำเรานี่ แท้จริงๆเลยนะ อ่าจริงจริงๆเลยนะจริงจริงๆเลยสง่างามเป็นที่สุดใช่ใช่ใช่ท่านเก่งแล้วก็ฉลาดมากด้วย เชื่อท่านก็ปลอดภัยนะเธอ พวกเจ้าจงหากินอย่างระมัดระวังตัวไว้ด้วยหากเกิดเหตุร้ายใดๆก็จงใช้สติแก้ไขจะนำพาตนเองเนี่ย และหมู่คณะให้ปลอดภัยได้ อยู่มาวันหนึ่งโยมกรรมบันดาลให้มีพรานล่านกผ่านมาพบกับนกกระจาบฝูงนี้เข้าอืมแจ่มไปเลย จับไปขายเป็นเดือนๆก็ไม่หมดสบายข้าละ นายพรานจัดเตรียมหาลานกว้างเหมาะ ขึงตาข่ายแล้วก็โปรยเมล็ดพืชล่อไว้บนพื้นแล้วซ่อนตัวหลังต้นไม้ จากนั้นก็เป่าปากเลียนแบบเสียงนกอะนะ คือไปต่อนกกระจาบ ให้ลวงให้หมู่นกเชื่อสนิทใจ พรานนกผู้มีความอดทน สูงนะรอคอยเวลาได้ครั้งละนานๆ กว่าที่นกจะ บนต้นไม้จะหลงกล คนคิดว่า มีนกพวกเดียวกันร้องเรียกนะให้ลงมากินอาหาร อุ้ย ลงมาจ้าบินลงมากินกันเยอะๆเอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น อย่างนั้นอย่างนั้นเลย แล้วเหล่าฝูงนกกระจาบก็ หลงกลพรานป่า ต่างแห่กันลงมาจากต้นไม้จิก กินเม็ดเมล็ดลงมาแล้วก็จิกกินอ่าจิกกิน เม็ดเมล็ดเมล็ดพืชน่ะ อย่างมีความผาสุก ทันทีที่นกกระจาบพากันลงมารวมกัน ที่พื้นตามต้องการ พรานก็ปล่อยตาข่ายลงมาอย่างรวดเร็ว โอ้โอ้นี่อะไรเนี่ย เราโดนตาข่าย หลังจากวันนั้นนายพรานก็มา ดักจับ ไป ดักจับไป หลังจากนั้นมานายพรานก็มาดักจับนกไปทุกวันทุกวันโยมนะ จนกระทั่ง นกกระจาบ ร่อยหลอลงไปมาก นกตัวน้อยตัวนิดอ่านกตัวน้อยตัวนิดนะพากันหลงกลเข้าไปหมดเลยหวานละ พญานกกระจาบเมื่อรู้ข่าวนี้ก็พยายาม หาทางช่วยบริวารของตนอย่างเร่งรีบ วันหนึ่งก็คิดหาวิธีออกจึงเรียกประชุมใหญ่ฝูงนกกระจาบทั้งทั้งป่านะ จำไว้ให้ดีนะ ครั้งต่อไปหากพวกเธอถูก ตาข่ายคลุมไว้ จงตั้งสติให้มั่น ช่วยกันแยกตาข่าย ไปทิ้งให้ได้ ด้วยการเอา หัวสอดในช่องตาข่ายตัวละช่อง แล้วบินขึ้นพร้อมๆกัน เอาตาข่ายไปทิ้งบนยอด ไม้สูง เมื่อทำตามแผนนี้แล้วเนี่ยพวกเธอจะปลอดภัยปลอดตัวเองแล้วก็ พวกเธอก็จะปลดตัวเองเนี่ยลงมาอย่างเป็นอิสระโดยง่าย วันต่อๆมา เมื่อพรานนก ปล่อยตาข่ายลงมาคลุมอีก นกกระจาบก็พร้อมใจกัน บินขึ้นยกเอาตาข่ายไปทิ้งไว้บนยอดไม้ ตามคำแนะนำของพระยานกเสมอ มาเร็วพวกเราช่วยกันยกหนึ่งสองสามเออ มันเริ่มขึ้นแล้วดีใจจัง รอดแน่ๆพวกเราช่วยกันเร็ว เอ ระยะหลังๆนายพรานเลยจับนกไม่ได้แม้สักตัวเดียว ต้องกลับบ้านไปมือเปล่าทุกครั้งเออเสียเวลาเสียอารมณ์จริงๆจับไม่ได้สักตัว มิหนำซ้ำตาข่ายยังไปติดกับกิ่งไม้ นะ ข้างบนอีก แต่เขาก็ไม่ท้อถอยนะก็ยังคง นำตาข่ายมาวาง กับดักล้อไว้เหมือนกันเหมือนเหมือนเคย สักวันหนึ่ง พวกแกจะต้องทะเลาะกัน เมื่อนั้นแหละนกเอ๋ย แกต้อง แตกตะมะคีไม่มี ปัญญาหอบ ตาข่ายนี้ไปได้อีกแน่ ดังนั้นนายพรานคิดนะ อีกไม่ช้านาน อีกไม่ช้านานนกกระจาบสองกลุ่มก็ทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆเนี่ยโยม เจ้านี่ซุ่มซ่ามจริงๆไม่มีสัมมาคารวะไม่รู้จักอาวุโสบินมาเหยียบหัวพี่ได้ไง แถมยังไม่ขอโทษอีก แค่นี้ต้องขอโทษด้วยเหรอ คิด ก็ ตาข้าไม่ได้อยู่ตรงเท้าสักหน่อย จะเห็นหัวพี่ได้ไง ตัวแค่นี้ ซ่านักนะเจ้า ซ่าไม่ซ่า โซดาก็เรียกว่าพี่แล้วกันอ่า เมื่อเกิดปัญหาขัดแย้งเช่นนี้ นกกระจาบทั้งฝูงโยม ก็เริ่มแบ่งฝ่าย ตั้งป้อมจับผิดกันและกัน ความหายนะเริ่มก่อรูปร่างขึ้นแล้ว นะ ความหายนะก็ ก็จะเริ่มรูปร่างนะก็จะเริ่มก่อรูปร่างขึ้นแล้วบนความไม่สบายใจ ของพญานกซึ่งพยายามไกล่เกลี่ยให้ รอมซอมสมานฉันท์ซึ่งกันและกัน ก็ ดูจะไร้ผล พวกเจ้าอีกแล้วหรือเนี่ยบอกตั้งกี่ครั้งกี่ หนแล้วว่าต้นไม้ต้นนี้มันเป็นของพวกพี่อ้าว จะมาจับจองเองได้ยังไงข้าก็เป็นนกในป่านี้เหมือนกันก็ยอมมีติดอยู่ต้นไม้ต้นไหนก็ได้ เถียงคำไม่ตกฟากเชียวนะ ท่านนั่นแหละ ปากว่าด่าขยิบ ปากว่าตาขยิบ มันได้เกี่ยวได้ไงมันไม่เกี่ยวได้ไงมันเกี่ยวได้ไงเจ้าเถียงมั่วเปล่าเนี่ยเออน่าเถียงน่าเถียง ไปก่อนเอาเสียงดัง เข้าว่า ก็พอ พวกเจ้าจะทะเลาะกันเลย อยู่ป่าเดียวกันก็ต้องรักกันเนี่ย หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันเถอะ ไม่ได้หรอก โอ้ ง่วงนอน <laughs> ไม่ได้หรอกพญานก พญานกของ ของอย่างนี้มันมันมัน มันเกี่ยวกับศักดิ์ศรียอมไม่ได้ เราก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน ไม่ว่าพญานกจะพยายามไกล่เกลี่ยเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลโยม ก็ไม่เป็นผล บริวารก็ยังดื้อรั้นไม่ยอมฟัง ขึ้นชื่อว่าการทะเลาะเบาะแว้ง จะให้ไม่เกิดนะ ท่านก็บอกพยายามบอก อย่าให้เกิด อย่าอย่าให้เกิดขึ้น อย่าให้มีให้อยู่ด้วยความสามัคคีกัน ในอ่าไม่ว่าพญานกกะ พญานกจะพยายามไกล่เกลี่ยเท่าไหร่ก็ไม่ได้เป็นผล บริวารก็ยังดื้อรั้นไม่ยอมฟัง โอ้ โอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้วะ เสียเลยวะไม่เสียหรอกแต่ว่ามันจำหลักไม่ได้มันง่วงนอนนะ อ่าไม่เอาใหม่โยมไม่ว่าไม่ว่าพญานกจะพยายามไกลไกลเกลี่ยเท่าไหร่ก็ไม่ไม่เป็นผล บริวารก็ยังดื้อรั้นนะไม่ไม่ยอมฟัง ขึ้นชื่อว่าการทะเลาะกัน หาก ขึ้นที่ใด หากเกิดขึ้นที่ใดนะที่นั่นก็ย่อมไม่ไม่ไม่มีความปลอดภัย ต่อไปความพินาศก็จะเกิดแก่นกทั้งหลายเป็นแน่ใช่ไหม วันหน้ายังไงก็ช่างเถอะแต่วันนี้ข้า ต้องเอาเลือดหัวเจ้านกซ่านี้ออกให้ได้ ข้าเตือนแล้วพวกเจ้าไม่ฟังเองนะ จะขัดแย้งรอหายนะเช่นนี้ก็ตามใจพวกเจ้าเถอะ พญานกมองไกลนะมองการไกลเช่นนั้นจึงพานกบริวาร นกที่ชื่อฟัง หรือว่านกที่เชื่อฟัง แยกฝูง จากไปที่อื่น ไปกับพญานกดีกว่าอยู่นี้ไม่ปลอดภัยแน่ๆหลังจากนั้นไม่นานนกกระจาบที่ เหลือก็ถูกทอดตะข่ายจับได้ ไม่เว้นแต่ละวัน เพราะ แม้ติดตาข่าย อยู่ก็มักทะเลาะกันไม่เลิก ไหนคุยว่าเจ๋งนัก ก็ยกตาข่ายไปทั้งสิ ไปทิ้งเตะ ถ้าเจ๋งมากอ่ะ เจ้านกบ้านี่ใครจะยก อ่าต่อมามันก็โอ้บ่ได้ดอกมันอยู่นอน